โอเค สวัสดีครับ วัด ISUZU ตัวจริง 4 ประตู 1.9 Z โอ้โหสัญญาผ่านง่าย รับรถไว จริงอย่างที่ผมได้โม้ไว้ไหม เดี๋ยววันนี้มาสอบถามคุณพี่ธีรศักดิ์เลยครับ วันนี้เดินทางมารับรถกับเราแล้ว ฤกษ์งามยามดี สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สอบถามนิดนึงครับพี่ เจอผมจากทางช่องทางไหนครับ
เฟซบุ๊กครับ
ไม่ เป็น FC ติดตามกันในเพจ Facebook ของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็เลือกตัดสินใจมาซื้อรถกับเรา วันนี้ 4 ประตู 1.9 Z สอบถามนิดนึงครับ ออกรถได้ง่าย ออกรถได้จริงแบบนี้ของพี่ทำอาชีพอะไรครับ
พนักงานบริษัทครับโรงงาน
ไม่ต้องค้ำไม่ให้วุ่นวาย
ไม่ค้ำครับออกคนเดียวเลย
นะสัญญาผ่านไวไหมพี่
วันเดียวครับ
รู้เรื่อง
ครับผม
รับรถไวไหมพี่
ประมาณ อ่า2-3 2 อาทิตย์ครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ พอได้อยู่นะพี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับวันนี้ที่เลือกใช้บริการของเรานะพี่นะขอให้ร่ำรวยเฮงๆนะครับเดินทางปลอดภัยครับคิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนาวันนี้ได้ส่วนลด 5,000 บาทไปด้วยเพราะว่าคุณพ่อของพี่เขาใช้
อีสุ
ISUZU โอเคขอบคุณมากๆครับที่มาเลือกใช้บริการของเรา ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆสนใจฝากพี่แนะนำด้วยนะ
ได้ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับนี่ครับใครอยากได้แบบนี้นะครับก็โทรทักไลน์ inbox มาเลย TE37 ยางนิโตะ420ให้ไวครับถ้าไม่งั้นไม่มีรถขี่กลับสงกรานต์นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวัด ISUZU ตัวจริงบ๊ายบาย